สภาวะจิตของคุณในช่วงเวลานี้กล่าวได้ว่า ตกอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างวิตกกังวลอย่างมาก คุณหวาดวิตกกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกลัวว่ามันจะส่งผลกระทบต่อตัวคุณเองในปัจจุบันและในอนาคต ขณะนี้คุณมองไม่เห็นทางออกของปัญหาเลย มองไปทางไหนก็คล้ายกับว่ามืดมิดไปหมด ไร้ซึ่งแสงสว่างคอยนำทาง บรรยากาศโดยรอบข้างนั้นแลดูน่าหวาดกลัวและยากแก่การคาดเดา ในระยะนี้คุณมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงเลยทีเดียว คุณต้องการใช้เวลาเพียงลำพังในพื้นที่ของตนเพื่อจะได้ทำกิจกรรมบางสิ่ง หรือเพื่อหมกมุ่นครุ่นคิดอะไรบางอย่าง นอกจากนี้คุณยังได้ปิดบังความรู้สึกกับคนใกล้ตัว และกับคนรอบข้างด้วย คือคุณไม่ต้องการแสดงออกใดๆให้ใครรับรู้ ว่าคุณนั้นมีความกลัดกลุ้มและเป็นทุกข์อยู่ภายในใจ ซึ่งการที่คุณปิดบังความรู้สึกดังที่ได้กล่าวมานั้น ส่วนหนึ่งเป็นเพราะคุณไม่ต้องการให้ใครต้องมานั่งเป็นทุกข์ หรือต้องกังวลใจกับเรื่องของคุณ คุณคิดว่าคุณเอาอยู่ และคุณก็กำลังพยายามควบคุมสถานการณ์อยู่ แต่อีกส่วนหนึ่งเป็นเพราะคุณหวงแหนความเป็นส่วนตนในพื้นที่ส่วนตัว ซึ่งจะด้วยเหตุผลใดหรืออื่นใดก็ตาม การปิดบังความทุกข์และความกลัดกลุ้มที่มีอยู่มากมายภายในใจของคุณนั้น ได้ส่งผลกระทบให้ในระยะนี้ คุณกลายเป็นคนที่มีภาวะเก็บกดทางอารมณ์ที่ค่อนข้างรุนแรง เดี๋ยวอารมณ์ดี เดี๋ยวอารมณ์ร้าย บางครั้งก็อยากให้คนมาเห็นใจ เอาใจ หลายๆ ครั้งก็ไม่ต้องการอยากผลักไสออกห่าง และกลายเป็นคนที่มีความคิดค่อนข้างสับสน รวมถึงอ่อนไหวได้ง่ายกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เข้ามากระทบ ทั้งนี้คุณเองก็ได้พยายามประคับประคองจิตใจตน เพื่อให้ตนนั้นมีสติและอยู่รอดได้ในสถานการณ์ที่ตนกำลังเผชิญ ซึ่งคุณก็ได้พยายามอย่างเต็มที่เท่าที่คุณจะทำได้ รวมไปถึงพยายามแสดงออกอย่างปกติที่สุด เพื่อไม่ให้มีใครรับรู้ว่า คุณกำลังประสบกับปัญหา หรือมีเรื่องราวความทุกข์ภายในใจมากน้อยแค่ไหน เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศได้สื่อมาถึงคุณ ท่านต้องการจะบอกกล่าวกับคุณให้รับรู้ว่า สถานการณ์ในตอนนี้ แม้ว่าจะดูย่ำแย่แค่ไหน แต่มันจะดีขึ้นในไม่ช้า ซึ่งคุณอาจจะต้องใช้เวลาและใช้ความพยายามอย่างหนักในการฟันฝ่าออกไป ซึ่งความพยายามของคุณนั้นจะให้ผลที่คุ้มค่าแก่การรอคอย ดังนั้นจงตั้งใจ และอย่าได้กังวลมากจนเกินไป และจากหน้าไพ่ท่านยังต้องการให้คุณกลับมาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเช่นเดิม และอยากเห็นคุณได้กลับมาเป็นคนที่มีเสียงหัวเราะเช่นเคย การที่ในระยะนี้ชีวิตของคุณขาดซึ่งเสียงหัวเราะนั้น ที่ไม่ว่าใครจะพูดอะไร หรือคุณจะดูรายการอะไร คุณก็ไม่ขำเลย ไม่หัวเราะเลย นั่นเป็นเพราะว่าจิตของคุณไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัว คุณมัวแต่เอาจิตไปเกาะ ไปติดอยู่กับเรื่องราวของปัญหาที่อยู่ภายในใจ ซึ่งนั่นก็แปลว่า จิตของคุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน คุณมัวแต่หมกมุ่นครุ่นคิดกับอะไรบางอย่าง การที่คุณตกอยู่ในสภาวะอารมณ์เช่นนี้ ทางออกที่คุณแทบจะมองไม่เห็นอยู่แล้ว ก็จะยิ่งมืดมิดเข้าไปใหญ่ ทั้งนี้ถ้าคุณหยุดคิด หยุดกังวล แล้วเอาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันสักนิด ก็จะพบว่าใจของคุณจะกลับมานิ่ง สงบมากขึ้น คุณจะมีความมั่นใจ และจะสัมผัสได้ถึงพลังที่มาจากภายในที่เข้มแข็ง ซึ่งพลังนี้เองจะเป็นแรงผลักดันให้คุณนั้นเกิดความกล้าหาญ พร้อมที่จะเดินหน้าก้าวต่อไปด้วยใจที่มุ่งมั่น ซึ่งคุณอาจพบว่าทางออกของปัญหาอยู่ไม่ไกล แต่อยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง อันความวิตกกังวลที่มากเกินไปนั้นมันได้บดบังทุกสิ่งทุกอย่างไปหมด และบดบังแม้กระทั่งพรสวรรค์อันวิเศษของคุณด้วย คุณคงลืมไปแล้วว่า คุณคือผู้เชี่ยวชาญในการปรับตัวและฟื้นฟู เพราะคุณนั้นเข้าได้กับทุกสถานการณ์ และอยู่รอดได้กับทุกสภาพแวดล้อมที่คุณกำลังเผชิญ ในฐานะผู้รอดชีวิตนั้น ไม่มีใครปรับตัวเก่งได้เทียบเท่ากับคุณอีกแล้ว คุณสามารถปรับตัวได้ในทุกครั้ง และเกือบในทุกๆสถานที่ที่คุณได้ก้าวเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ ดังนั้นคุณกังวลได้ คุณวิตกได้ มันไม่ได้ผิดปกติแต่อย่างใด แต่จงควบคุม พยายามอย่าให้มันมากล้นจนเกินไป จนกินพื้นที่ทั้งใจ จนทำให้คุณคิดอะไรไม่ออก และหาทางออกไม่เจอ และไพ่พระพิฆเนศใบนี้ยังมีความหมายเพิ่มเติมว่า คุณสามารถขอพร เพื่อรับการช่วยเหลือจากท่านได้ด้วย ซึ่งท่านจะช่วยประทานพรให้ชีวิตในช่วงเวลานี้ของคุณ ได้พบเจอกับเรื่องสนุกที่ทำให้เกิดเสียงหัวเราะ ทั้งนี้การได้หัวเราะจะช่วยขับไล่ความเครียดและพลังงานด้านลบที่มีอยู่มากภายในจิตใจ เพื่อให้คุณนั้นได้มีไอเดียใหม่ๆ ที่สร้างสรรค์ไว้ใช้ในการแก้ปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ และที่สำคัญการได้หัวเราะนั้น จะช่วยดึงจิตของคุณให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน เบาสบาย โปร่งโล่งมากขึ้นด้วย การหัวเราะคือยารักษาตามธรรมชาติที่สุดแสนจะวิเศษ คือสิ่งที่คุณขาดในเดือนนี้ ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะยอมแพ้ เพราะฉะนั้นขอให้คุณทำตามคำแนะนำจากหน้าไพ่ รวมถึงเลิกบ่น เลิกติ เลิกโทษใครๆ หรือโทษอะไร แต่จงกลับมาสำรวมและสำรวจใจ เพื่อปรับตนและฟื้นฟูจิตใจตัวเอง ในเดือนกุมภาพันธ์ ชาวราศีมีน จงมุ่งเน้นไปที่พรสวรรค์ที่ติดตัวมาของตน นั่นคือการปรับตัวเพื่ออยู่รอด และเร่งฟื้นฟูเยียวยาจิตใจตนด้วยเสียงหัวเราะ และพึงเฝ้าระวังการวิตกกังวลที่มากล้นจนเกินเหตุ